อ่ะเป็นยังไงบ้างกับรูปที่เราลง
เป็นรูปที่เราลงวันนี้เหรอครับ
เออ
ก็เป็นรูปพรีเวดดิ้งแหละแล้วก็ feedback น่ารักดีครับหมายถึงว่าทุกคนก็แบบว่าชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนทุกคนมายินดีเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่ครับใช่แบบว่าทุกคนก็แบบว่าก็บอกเลยว่าแบบเฮ้ยทำไมหวานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
คอนเซ็ปต์มันคืออะไรครับผม
คือจริงๆอ่ะผมอะอยากถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยกันแบบที่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าคือจนสุดท้ายแล้วบ้านมันก็ยังแบบไม่ได้เรียบร้อยยังไม่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าคืออยากให้มันแบบเป็น feel แบบ คืออยาก คล้ายๆแบบเราอยู่ในบ้านแต่ว่าพอยสำคัญอ่ะคือเราอยากเอาน้องหมามาถ่ายด้วยอะไรเงี้ยแบบลูกๆของเราอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เห็นภาพที่ออกมามันได้ดั่งใจไหมหลายคนก็โอ้โหมันเป็นแบบ
จริงๆก็แบบว่าน่ารักดีครับหมายถึงว่าเพื่อนผมดูเองก็ชอบอะไรเงี้ยก็น่ารักน่ารักครับก็เป็นความทรงจำอันหนึ่ง
อ่ะซึ่งโพสต์แรกรูปแรกมันสื่อถึงอะไร ที่มันดูมีอะไรมาบังหน้าแบบหลายคนก็จินตนาการ
<laughs> จินตนาการเหรอครับ
ใช
เออ่
หมายถึงว่ารูปไอ้ขาวดำมาเหรอครับ
ใช่ภาพแรกโพสต์แรก
อ๋อครับผมก็ มันก็เป็นแบบหวานๆที่แบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
มีแบบเฉดๆนิดหน่อย
แต่คนเข้าไปถามเขาไปแซวเยอะ
ใช่ใช่ครับคนมาแซวเยอะแซวเยอะแซวเยอะ
เป็นไงบ้างชีวิตกำลังจะเป็นฝั่งเป็นฝาแบบ เต็มตัวแล้วอย่างเงี้ยเออ
เต็มขั้นเต็มขั้นเลย
จริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็พยายามเตรียมทุกอย่างไว้อะไรเงี้ย
เออเออ
เพราะว่าแต้วบอกว่าเราได้เลิกแล้ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
เพราะเราคุยกับแต้วแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่คุยแล้วคุยแล้ว
เตรียม
ใครก่อนใครก่อน
ผมก่อนครับ
เตรียมตัวทันไหมอะพี่
เร็วมาก
เธอก่อนแต้วเหรอ
เจมส์ ใช่
แสดงว่าเราครึ่งมกรา
ตั้มแต้วมกรานะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ธันวานี้ครับธันวา
อ๋อ
กินเลย
ยินดีด้วยจะมีเมียแล้ว
คือวันที่
ดีใจด้วยนะ
เธอจะบอกวันได้เลยไหมล่ะ
ธันวานี้
ดีใจด้วยนะไม่อยากรู้วันละ
บอกวันไปเลย
จริงๆก็
ดีใจเลย
บอกได้บอกได้บอก
อ่ะ
อ่
ได้ครับ
บอกวันไหนคะวันไหนคะ
าเมื่อไหร่นะ
เป็น ตอนนี้ที่ได้มากันมาเป็นวันที่19ธันวาครับ
ว้าว
เดี๋ยวก่อนเจมส์คิดจะบอกพี่ว่าหลายวัน
พี่เจมส์ถึงขั้นดูว่า
ดูว่าไอ้วันนี้วันอะไรนะ
ถูกหรือเปล่า
วันนี้วันอะไรวะใช่ใช่ครับ
ไม่อาทิตย์หน้าแล้วนะ
ทำไมมันเร็ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือเป็นพิธีมั่นแต่งในวันเดียวกันอะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
จริงๆก็ใช่แหละครับหมายถึงว่าคือ วันนี้เป็นวันที่แบบคุยกันไว้สักพักหนึ่งแล้วแหละแล้วก็เตรียมงานไว้สักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
เธอเตรียมงานกี่เดือนกี่ปี
เธอแบบ มาเร็วแล้วเร็วมากเลยอ่ะ
<laughs> ครับก็เตรียมงานไว้สักระยะ
อ๋อ
มาแซงพวกไปหมดเลย
แต่ทุกคนเลยใช่
ใช่
แปลว่าที่จริงเจมี
เธอปาดหน้าทุกคู่เลยอ่ะ
แซงพวกไปหมดเลย
คิดว่าเพื่อนเพื่อนที่รู้แบบว่าเขาเตรียมตัวทันไหมคะ
แต่ว่าคือจริงๆอ่ะเพื่อนแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบได้มีโอกาสกิ้งกังบอกกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ๋อ
ณวันนี้มันเหลืออีกอาทิตย์เดียวมันยังติดขัดอะไรไหมหรือว่ามันทุกอย่าง
แล้วเร็วอย่างนี้เราเตรียมตัวทัน
ทันไหม
โฟม
ถ้าเกิดณวันนี้แล้วกันนะครับก็ยังถือว่าโฟลว์อยู่ทุกอย่างก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่เจมส์ดูไม่เขาเรียกนะไม่ลุกลี้ลุกลนเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาแต่งงานเขาจะรู้สึกว่าไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ยังไม่เสร็จ
ดูไม่เดือดร้อน อ๋อ
เออผมอาจจะลืมไปบางอัน <laughs> ไม่แต่ว่าคือเรียกว่าเราคุยเราทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละครับหมายถึงว่าคือทำงานมา
เอา เออเออเออ
แต่ว่า
สักระยะ
พี่เจมส์จะมีแขกที่เตรียมไว้ประมาณกี่คนคะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะครับคือจริงๆ งานเนี้ยมันจะเป็นงานที่ เป็นงานแต่งงานหมั้นให้กับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า
อ๋อ
เราก็เชิญเป็นงานพิธีที่เราจะทำให้กับผู้ใหญ่แต่ว่าพอถ้า
อ่า
after
เกิดว่างานเด็กๆอ่ะเดี๋ยวมีงานเด็กๆแยกไปอีกทีนึง
อ๋ออาจจะอีกเดือนหลายเดือนผ่านไปอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้ก็เป็นงานเด็ก
อันนี้จะจัดที่ นี่หรือว่าจัดที่บ้าน
อันนี้จัดที่กรุงเทพครับจัดที่กรุงเทพ
อยากรู้เพื่อนเจ้าบ่าวคือใคร
ไม่มีเพื่อนเจ้าบ่าวครับ
เอ้ย
เราไปเป็นงานแบบ
เป็น
อ๋อเป็นงานที่เป็นพิธีส่วนแหวนให้ผู้ใหญ่ก่อน
งาน ใช่ครับงานผู้ใหญ่แต่ว่าอย่างเกฟวลินทร์ก็ต้องไปชัวร์อยู่แล้ว
เจ้าสาวเป็นยังไงบ้างเขาตื่นเต้น
อ่า
ทุกๆงานอะไรเงี้ย
มีใครที่เราบอกว่าไม่ต้องไปก็ได้
อย่างเกฟวลินทร์เนี่ยเราคาดหวังกับซองไหม
เขาขอไป
ทองหรือทองดีกว่า
เออเฮ้ย
พูดเลยพูดเลย
เออใช่ต้องพูดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ทองทองแล้วตอนนี้ทองเลย
ให้สื่อเลยผ่านสื่อเลย
คือ
ทองเลย
เพราะว่าตอนแรกอ่ะผมบอกเขาไปแล้วแล้วเขาบอกว่าไม่มีอะไรจะให้อะไรเงี้ย
เออ
เอา
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปรอแบบรอลูกเลยแล้วกันอะไรเงี้ยบอกว่า
เฮ้ยไม่
คือผมเฮ้ยมันไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่เราไม่รู้นานแค่ไหนนึกออกไหมคือมันต้องงานนี้
เออ เออ
อย่างน้อยก็ต้องแบบ
5 บาทนะ
ของแม่กุ้งต้องมา
10 บาท10 บาท
โอ้เมื่อกี้ในใจคือ2 บาทเลย5 บาทเลยครับ
เฮ้ย 5 บาท
เท่าไหร่นะ
อย่ามักน้อยเราอย่า
เลย
ไม่ได้ไม่
มักน้อย
2 บาทมันยังไม่ถึงแสนเลยมัน
ได้ไม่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 ได้
เราเป็นพระเอก
เราต้อง5 บาท
ไม่ได้
สมศักดิ์ศรี
10บาทเป็นอย่างต่ำ
ใช่เรารู้จักกันมาแบบเป็นสิบสิบปี
10 บาท
เอ
อ่ะ
เออ
อ
พี่ชายคนแรกในวงการก็ควรจะแบบ
ปีละบาท
ปีละบาทเลยเหรอ
เออ
ไม่ให้มันเท่ากับมิตรภาพของเรา
เอางี้แล้วกันแบบมันคงเป็นสิบสิบปีผมหารสองให้สักห้าแล้วกัน
เออ
สัก5 บาทสัก 5 บาท
อุ้ยเรามักน้อยไปเปล่า
น้อยไป
เออมันอันเนี้ยหยามเกตหยามพี่เกต
เขาเป็นลูกเจ้าของ เออแล้วเขาเป็นลูกเจ้าของร้าน
อ๋อ
ร้านทอง
ทองเออ
อ๋อพี่เกก็พูด
อย่าพี่เกตเลย
อ่า แบบสิบบาทแล้วกัน10 บาท
คาดหวังจะได้จริงไหมเนี่ย
ครับ
คาดหวังจะได้จริงไหมเนี่ย
ตั้งแต่บาทหนึ่งผมยังไม่กล้าเลย
อย่างเจมส์พอมันแต่งงานพิธีวันที่19ผ่านไปมันจะต้องใช้ชีวิตครอบครัวแล้วเรามีภาพนั้นมั้ย
ภาพครอบครัว
ไม่คือไม่ได้มีภาพครอบครัวอะไรแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าคือทุกอย่างมันก็จะคงดำเนินไปแบบเป็นปกติของเราอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ผมว่ามันคือมันก็เป็นแค่พิธีกรรมอันหนึ่งที่เราแบบว่าทำให้เพื่อเป็น
เออ
official ที่เราจะทำให้แบบว่าทั้งตัวเจ้าสาวเองแล้วก็ตัวแบบครอบครัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นพิธีกรรม
เจ้าสาวเราตื่นเต้นไหมอ่ะเจ้าสาวเรา
เอ่อ
เขาชิลเหมือนเรามั้ย
ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ตื่นเต้นนะครับ
หรอ
แต่ไม่เขาไม่รู้ว่าใกล้ๆวันแล้วมันจะแบบว่าลักษณะมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อแสดงว่าเขานิสัยเหมือนเราเลย
ชิว
ก็ชิวๆชิวๆแหละครับแต่ว่าคือต้องบอกว่าในความชิลเนี้ยมันแบบมันถูกเตรียมมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อคือผ่านกระบวนการนั้นมาหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออเหลือคือวันนี้ก็คือนั่งนอนให้หลับตื่นมาหน้าใสสวมแหวน
ครับก็พักผ่อนให้สบาย
จริงๆคือไม่ได้เรียกว่า คว้าแลบอะไรเพราะจริงๆก็คือมีการ
เตรียมการมานานแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับมันก็มีการคุยมานานแล้วแหละครับ
เจมส์คิดว่ามันจะเหมือนในละครที่เราเล่นมาไหมอ่ะเพราะเราเล่นทั้งพีเรียดเล่นทั้งปัจจุบัน
ภาพแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
แต่งมาเยอะแล้ว
เออก็จริงครับ
โมเมนต์หวาน
เออไม่รู้เหมือนกันครับผมว่าเดี๋ยวต้องไปรอลุ้นกันในงานว่าเป็นยังไงแต่ว่าผมว่าคงต้องมีตื่นเต้นกว่าถ่ายละครแน่ๆครับ
เออ
แน่แน่แน่
กลับมาเล่าให้ฟังเลยนะว่าเหมือน
ได้ได้ครับได้ครับ
จะร้องไห้ไหม
เออจะมีน้ำตาไหมคะ
อุ้ย
ตอนแห่งความสุข
ไม่รู้เลยครับ
เอ้ย
แต่ว่าปลื้มปลื้มครับปลื้ม
ขอบคุณขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เจมส์
ยินดีด้วยนะคะ
ครับพี่ฝน
ยินดีด้วย
พี่เจมส์